กล่าวสวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tower of Fantasy อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่วันนี้เนี่ย เราจะมา สอนวิธีเล่น Tianlang ให้ดูนะฮะว่า Tianlang เนี่ยเอ่อโดยปกติเนี่ย หรือว่าการ optimize rotation อะไรพวกนี้เนี่ย มันทำยังไง แล้วก็ทำยังไงให้ดีขึ้นจากการที่ปกติเราเล่นดีอยู่แล้ว เราจะไม่รู้ว่าอันนี้มันทำให้ดีขึ้นได้อีก ไป อันดับแรก เอ่อยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่เอ่อฟาร์มแคคตัสนะฮะ ที่นี่เนี่ยเอ่อคุณสามารถมา test พวก rotation ดามง damage อะไรตรงนี้ได้เนาะมันจะต่างกับตรงโฮตะตรงตรงนี้ ที่ว่าเรามีเอ่อหลายเป้ามากกว่าแล้วก็พื้นที่กว้างกว่า ไม่ต้องไปกลัวเรื่องหัวชนกำแพงอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็มีตัวที่ยืนไม่ชิดกำแพงให้เรา test ไอตัวได้โจมตีของ Tianlang ด้วย ทีนี้เนี่ย เอ่อก่อนที่เราจะสอนเล่น Tianlang แบบ เอ่อแบบ ที ซี สอนเนาะแบบ ก็คือ เราต้องเข้าใจ moveset ก่อนของ Tianlang แบบคร่าวๆก่อนว่าท่าไหนเรากดไปมันทำอะไร แล้วเวลาทำเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยเราจะมาเริ่มกันที่ตัวของ normal attack ก่อนเนาะ ขออนุญาตเอาไอตัวไอ้นั่นออกก่อนเนาะขอขออนุญาตเอาตัว charge ออกก่อน เพราะว่ามันจะคนงงมันคืออะไร อ่ะทีนี้เนี่ยการเก็บ shard ของ Tianlang ที่ใช้ใช้คำว่า shard เนาะ เราสามารถเก็บได้ด้วยวิธีการทำ normal attack ครบ สี่ ครั้ง พอครบ สี่ ครั้งปั๊บเนี่ย เราจะได้มา หนึ่ง shard เสร็จแล้วพอเราได้มา หนึ่ง shard ไอ้ตัว shard ตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร ตัว shard ตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำให้มันติดไอ้ตัวนี้ยังไงล่ะ อันนี้เห็นไหมมันจะมีคำว่า เมื่อเราใช้ Electromancy Dodge Skill นะฮะ เราจะ trigger ไอตัว Electrocution แล้วก็ with Lightning โดยที่ Lightning Damage เราจะทำ สามเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่หายไป โดย เอช พี ที่หายไปเนี่ยพอเราคิด สามเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่หายไปปั๊บ ถ้าสมมติว่ามันไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ World Attack ของคุณ มันจะคิดต่ำสุดถึง หนึ่งร้อย World Attack ของคุณ และไม่เกิน หนึ่งพัน World Attack ของคุณ คุณก็ไปคำนวณเอาแล้วกันนะว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เนี่ย หรือว่า สิบ เท่าของ World Attack คุณเนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วก็ หนึ่งร้อย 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 ก็คือ หนึ่ง เท่านั่นแหละ ไปดูว่า World Attack ของคุณเท่าไหร่ ถ้าว่า สามเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี loss เนี่ย มันไม่ถึง หนึ่งร้อย เนี่ย มันก็จะเอา หนึ่งร้อย ไปให้คุณนะ เพราะฉะนั้นทำไมเวลาคุณเอาไปคิดแล้วมันไม่ได้เหมือนที่คุณคิด คุณก็ต้องมาดู condition ด้วยเนาะ เสร็จแล้วถ้าสมมติว่า ไอตัว entity เนี่ย ไอตัว electrify entity เนี่ย ถ้าสมมติว่ามอนมีไอตัว mark ที่พื้นที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วเราทำการไอตัว Dodge Attack ไปเนี่ย ด้วยอาวุธสายฟ้าอะไรก็ได้เนาะ มันขอแค่เป็น Electromancy ก็คือไอตัวอาวุธสายฟ้าชนิดไหนก็ได้ Dash Attack ก็จะติดเลยนะ มันก็จะดีลเป็น Volt Attack ที่เป็น Area แทนนะ คิดจากสองคิด สองเปอร์เซ็นต์ของเลือดที่หายไปเหมือนกัน ก็คือ สอง อันที่ทำงานเหมือนกัน ก็คิดที่เลือดที่หายไปเนาะ โดยอันนี้เนี่ยมันจะต่ำสุดก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Volt Attack แล้วก็ไม่เกิน สี่ร้อย อ่ะเข้าใจง่ายๆแล้ว เนี่ยเราก็ get some clue แล้วว่ามันคืออะไรใช่ไหมสำหรับการ dodge attack ของ Tianlang ทำไมจะต้องมีสายฟ้าฉาดตลอดเวลาทุกๆครั้งที่คุณ dodge ไป เพราะเวลาเลขเด้งเนี่ยมันก็จะได้เด้งแบบให้มันได้เยอะหน่อย เพราะถ้าสมมติเราไม่มีฉาดเนี่ยมันจะเลขเด้งแบบนี้ มันจะเลขมีแบบเด้งเลขเดียว ไหม มันก็จะเกิดอย่างนั้นแหละ มันจะเด้งเลขเดียว แต่ทีนี้เนี่ยที่มันเด้งสองเลขเนี่ยมันเกิดจากการที่ฉันนะ มีเอ่อเพื่อนฉันมีสอง Tianlang มันก็เลยติด อ่ะ เราจบกันไปแล้วสำหรับ normal attack ง่ายๆ ทีนี้เรามาดู skill กันบ้าง เราจะไปกันแบบไวๆเลยเนาะ เพราะตอนนี้มัน เอ่อ โอเค ยังยังไหวอยู่ ก็คือ skill นะฮะ วิธีการทำให้ skill activate ตัวพื้นใต้มอนนะ หรือว่าไอ electro อันนั้นแหละ เราต้องให้ skill นะฮะ ไปสุดก่อน พอ skill ไปสุดเนี่ย มันถึงจะ generate พื้นตรงใต้มอนมานะ ถ้าสมมติเรา cancel ก่อนเนี่ย หรือกระโดดก่อน dash ออกก่อนเนี่ย มันจะหาย อ่ะ เราไปดูที่คำอธิบาย skill กันบ้างว่าตัว skill ทำอะไรบ้างเนาะ ตัว skill เอ่อทำ damage ปั๊บ เสร็จแล้วตัวไอตัว Volt Sense จะทำงานก็คือสแกนหาอาวุธอีก สอง ชิ้น เสร็จแล้วถ้าอาวุธ สอง ชิ้นนั้นเป็นโวลต์ทั้งคู่ เราจะได้เพิ่ม Volt Attack หกเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ชิ้น เรามี สอง ชิ้นใช่ไหม ก็บวกไป สิบสอง ถ้าคุณมี หนึ่ง ชิ้น อย่างที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ในทีม ก็บวกหกเปอร์เซ็นต์แต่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  Volt Attack เหรอ แน่ใจนะวิ ทำไมเป็น Volt Damage อะอ่ะ เราควรเชื่อไหนดีล่ะคำอธิบาย skill หรือว่าเราควรเชื่อแถว buff เอาเป็นว่าไอ้เชื่อแถว buff ไปก่อนเนาะ เพราะว่าไอตัวอันนี้เนี่ย เวลาไปกด paper เนี่ย มันไม่ใช่ เอ ที เค มันเป็น Final Dam จริงๆ เสร็จแล้วเนี่ย ไอตัว Electrify Entity อ่ะ อันนี้เนี่ยแหละ ไอตัว Electrify Entity นะ มันก็คือไอตัวพื้นที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี่แหละ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรา cancel ก่อน มันจะไม่ติด แล้วก็มีอีก skill หนึ่งก็คือ additional damage เสริม อันนี้เราจะคิดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดที่เราหาย เราคิดไอเราจะ consume เลือดก่อน สามสิบ เปอร์ มีเท่าไหร่ไม่รู้ โดนหายไป สามสิบ เปอร์ แล้วเราจะคิด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ สามสิบ เปอร์ที่หายไป เอาใหม่เผื่อไม่ทันกัน กด skill ปั๊บ มันจะกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเอา สี่สิบห้า ของเราไปคิดกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอคิดปั๊บ ถ้าสมมุติว่าเลขที่เราได้เท่าไหร่ไม่รู้ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่คุณมันได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เราก็ไปดูว่าไอ้ตัวเลขนั้นเนี่ย มันแรงกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ Attack เราหรือเปล่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ สี่ เท่า ถ้าแรงกว่าเราจะใช้เลขที่เราคิดได้ แต่ถ้าแรงน้อยกว่ามันจะ set base เป็น สี่ร้อย ให้เรา เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ย additional damage ของเราเนี่ย มันจะไม่เกิน สามพันเปอร์เซ็นต์ของ World Attack เราหรือว่า สามสิบ เท่านั่นเอง อ่ะ จบไปละสำหรับ additional damage เนาะ ไปคิดเลขกันเอาเองเนาะ กดเครื่องคิดเลขนั่นแหละ มันไม่ได้ต่างอะไรกันหรอก เดี๋ยวมีตารางออกมาให้ ถ้า ถ้าฉันทำเสร็จนะ แล้วก็หลังจาก แปด วิ ทุกๆครั้งที่เรากด skill หรือ discharge เนี่ย หลังจาก แปด วิปั๊บ มันจะ recover เลือด ถ้าสมมุติว่าเลือดเราต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ recover ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่เสียไปนะ ของ missing ของไอตัว missing เอช พี ทุกๆวินาที อยู่ แปด วินาที ก็คือหลังวินาที เลือดเพิ่ม แปด ไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับตัว discharge ตัว discharge เนี่ยก็ทำ damage เหมือนกัน เท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็มันจะสามารถทำให้ติดไอตัว Electrify Entity ได้สูงสุด สาม ตัว ตัว skill มันจะทำให้สูงสุด สาม ตัวเหมือนกัน อ๋อไม่ใช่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 ตัว skill อ่ะตัว skill ตัว skill ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วตัว skill ก็ สาม ตัวเหมือนกัน แต่ว่ามันบอกว่า up to three นั่นแสดงว่าเราสามารถมีโอกาสติดได้แค่ สอง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะติดได้สูงสุดคือ สาม ตัวเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างเหมือนกันหมดเลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะหมดละ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับขีด Tianlang ก็วิธีการ rotation ง่ายๆ เราจะไม่ test damage เนาะ อันนี้ไม่ใช่ test damage นะ ให้ดู rotation เฉยๆนะ โดยปกติเนี่ยเราจะวางวงลินสองวงใช่ไหมอ่ะ แล้วก็วางไปสองวง พอเราวางเสร็จปั๊บเนี่ยไอตัววงลินนี้จะเริ่มทำ domain damage ใช่ไหม แล้วสลับมาวุฒ Tianlang กด skill ไปหนึ่งครั้ง พอกด skill เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการ normal จนกว่าเราจะมี stack ครบ พอ stack เราครบเนี่ย ให้เราทำการ dash attack อ่ะ อันนี้ขั้นแรกนะ first step first step ไปช้าๆ ก็คือ dash attack ใช่ไหม พอเราถึง dash attack ปั๊บ เกจ ulti ของคุณเนี่ย มันควรจะเต็มแล้ว พอเกจ ulti เต็มปั๊บ เราก็กดอะไรก็ได้หนึ่งชิ้น พอกดปั๊บเนี่ย เราก็จะอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยเติมเกจอีกนิดหน่อย ถ้าสมมุติว่าเกจอาวุธคุณมีเกือบสองเกจ เราจะยิง ulti สองชิ้นพร้อมกัน พอเรากดปั๊บ เราก็กดสลับกลับมา ulti Tianlang แล้วก็กระแทกหน้ามันลงไป ทีนี้เนี่ยเราทำกันช้าๆให้เห็น เพราะว่าเราจะได้คิดเป็น process ไปด้วยเนาะ ว่าทำไมจะต้องมีการกดแบบนี้ อันเนี้ยเสร็จละ เสร็จแล้วจริงมีแค่นั้นแหละ อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ย มันจะมีแบบ additional เสริมเข้ามา หรือเราสามารถแทรก skill เข้ามาเพิ่มได้นะว่าเราจะกดตรงไหนเพิ่มอีก โดยที่เราก็เริ่มสองริมเหมือนเดิม ทีหลังเก็บ stack เก็บ stack ปั๊บ กด skill หนึ่ง สลับอาวุธอื่นที่เรามีอะไรก็ได้โคซาเมียนั่นแหละ skill เหมือนกัน normal นิดหน่อย แล้วก็เกจเต็มปั๊บกด ulti Tianlang ทุ่มลงมา แล้วก็ dash อืม ก็ตามนั้นเนาะ มีแค่นี้แหละ rotation เราเสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัวอันนี้เนี่ย จะบอกขอบอกไว้ก่อนว่า rotation นี้เนี่ย มันใช้ได้เฉพาะของ ซี หนึ่ง เท่านั้นนะ ซี สาม ใช้แบบนี้ไม่ได้ ซี สาม ถ้าใช้แบบนี้ damage ตก สาเหตุที่หลายๆคนอาจจะเห็นว่าทำไมเราถึงจะต้องกด Charge Attack แทนที่จะเป็น normal attack ล่ะ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือตัวของ Charge Attack เนี่ย มันใช้ value น้อยกว่า ใช้เร็วความเร็วน้อยกว่า ใช้ความเร็วสูงกว่า มีความเร็วที่ดีกว่าในการเก็บ stack ตัว Charge Point เพราะถ้าฮิตเนี่ยมันรัวกว่าเนาะเนี่ยเลขท่าฮิตเลยมันรัวกว่า มันเลยเก็บได้ดีกว่า แล้วทีนี้เนี่ยทำไมมีการกด skill ของซาเมียเพิ่มเข้ามา เพื่อที่เราจะได้ทำไอตัว additional damage เสริม ก่อนที่เราจะ ulti Tianlang เราจะได้มี damage เพิ่ม สอง รอบ ก็คือรอบที่กด skill ซาเมีย และก็รอบที่ ulti Tianlang โดยรอบที่ ulti Tianlang เนี่ยจะมีวง damage ระเบิดเพิ่มมาด้วย ก็คือตัวของ Electrify Entity อ่ะ เราก็เสร็จแล้วสำหรับการดู rotation เนาะ ถ้าเป็น ซี สาม ทำยังไง ซี สาม เนี่ย มันจะคนละแบบกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะเล่น ซี สาม เราจะเล่นแบบ ซี สาม เนาะ แต่มันไม่ใช่ ซี สาม หรอก เดี๋ยวรอวงลินอ่ะ ซี สาม วิธีเริ่ม ลงลินเหมือนเดิมมีกี่วงกดไป skill Tianlang ปั๊บ ทีเนี้ย ซี สาม เนี่ยมันจะมีคำอธิบายที่เวลาเรากด skill หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะเพิ่มชาร์จให้เราจากการกด skill หรือ discharge เนาะ พอเรากด skill หรือ discharge ไปเนี่ยให้เราทำการ dash attack ก่อน อย่างน้อยสองครั้งก่อนที่เราจะสลับเป็นอาวุธชิ้นอื่นที่มี ulti หรือจะสลับไปกด skill ก็ได้เสร็จแล้วพอเรากดแบบนั้นปั๊บแล้วก็กลับมาแล้วก็ dash attack อยู่ณขณะนี้ที่เพื่อนๆเล่นอยู่เนี่ยมันจะยังมีวงลินอยู่เนาะแต่ว่าด้วยการที่เราสอนเนี่ยมันเลยช้าวงลินมันเลยหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้ดูในตัวบายก่อน ช้าๆเนาะไปช้าๆวงลินสองวง สลับเป็น Tianlang กด skill เลย กด skill ปั๊บ dash attack เลย ไปสักสามครั้งสองครั้งขั้นต่ำสลับอาวุธชิ้นอื่น ถ้ามี ulti เนาะสลับอาวุธชิ้นอื่นปั๊บถ้าสมมติได้มีสลับไปปั๊บเนี่ย เรากด skill กด skill ปั๊บกลับมา Tianlang กลับ Tianlang ปั๊บเราจะมีประมาณสอง gauge เป็นขั้นต่ำ dash ไปอีกสองหรือสามก็ได้แล้วกลับมาลิน dash attack เติม gauge อีกนิดหน่อยเพราะมันอาจจะขาด ขาดปั๊บแล้วก็กดกลับไปตัว Tianlang กดกลับไปตัวซาเมียเพื่อปั่นอีกรอบหนึ่งก็ได้ ทีนี้ช่างเรื่อง dam มันเนาะเราไม่ได้สนใจ dam อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็แรงขึ้นเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อเวลาสำหรับ เอฟ พี แต่ว่าถ้าเป็นสายเวลเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องชิปกันนิดนึงว่าทำยังไงให้แรงที่สุดอ่ะจบกันไปแล้วสำหรับ moveset Tianlang สำหรับหนึ่งดาวแล้วก็สามดาวเนาะ ต่อไปเนี่ยเราจะไปดูกันในบายกรบ้างว่า บายกรเนี่ย ถ้าเป็นเป้าเดี่ยวเล่นยังไงถ้าเป็นเป้าหมู่เล่นยังไง เราไปดูเป้าเดี่ยวก่อน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บายก่อนแฟนตาซึมนะที่ที่ทุกคนมาหัวร้อนกันนะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเป้าเดี่ยวเนาะแต่ทีนี้เนี่ย Tianlang ของ ฉันมันมีหนึ่งดาวของเพื่อนฉันมันมีหนึ่งดาวเนาะ ถ้ากดไปเนี่ยมันจะเป็นสี่ดาวแล้ว โดยฉันจะพยายามเล่นให้มันเหมือนหนึ่งดาวมากที่สุดก่อนแล้วเราจะ test ไอเราจะเล่นสามดาวให้ดู ก็คือเริ่มมาเหมือนกันเลย เปิดวงอ๋อ อันนี้เป็นห้องเป้าหมู่เนาะลืมไปเพราะว่าไอตัวบอสมันหาแล้วเปิดวง แล้วก็ เรา normal Tianlang นิดนึง normal Tianlang เสร็จปั๊บกด skill กด skill เสร็จปั๊บ charge attack นิดหน่อย เปลี่ยนอาวุธ ulti skill ปั่นนิดนึงเก็บ gauge เก็บ gauge ปั๊บถ้าสมมติเราหลบได้กด ulti Tianlang ทันที กระแทกลงมาปั๊บเก็บ gauge นิดหน่อยถ้าไม่มีตัวชาร์จแต่ตอนนี้เรามีแล้วเราก็ dash attack ไป วงกลับมา skill ลิน Tianlang skill ก็เสร็จแล้วชาร์จนิดหน่อยเพื่อเก็บ stack ให้ครบ skill dash skill ulti อาวุธอื่น ulti อาวุธอื่น ต่อไปวน วงลินมี การ dash attack ลินนะจะเป็นการที่เราจะเติมเกจไวที่สุดเนาะ กลับมา Tianlang dash อีกหน่อยกด ulti ซาเมีย skill ซาเมียฟัน แล้วพอ ulti Tianlang ใกล้มาปั๊บเรากลับมากลับมาที่ลินก่อน skill วงลิน และได้ถัดไปทำให้ ulti Tianlang มี ulti Tianlang ปุ๊บอ่ะ ulti ulti ปั๊บ เก็บชาร์จอีกนิดหน่อยกด skill skill ปั๊บ dash attack พอ dash attack ชาร์จได้หมดปั๊บ สลับเป็นอาวุธชิ้นอื่น ตี มองนิดหน่อย กลับมาตี Tianlang อีกหนึ่งครั้ง หลังหนึ่งครั้งปั๊บ dash กับวงลินหมดอ่ะเติมเติมวงลิน เอาเสร็จปั๊บก็วนไปเนี่ยแหละอ่ะเราก็วนไปถือว่าเราอยากจะออกอาวุธที่ไหนเราอยากออกติด Tianlang ใช่ไหมก็ทุ่มอ่ะเก็บเกจอีกนิดหน่อยอ่ะ dash อ่ะมีเกจอ่ะ dash dash นะ dash skill dash attack dash ulti skill อัน ulti วงลินหมดสร้างวงลิน ลินหมดอีกวงสร้างวงลินอ่ะ dash อ่า dash หมดอ่า dash stack หมดเก็บ stack อ่ะก็ตามนี้อันนี้คือเล่นให้มันเหมือนหนึ่งดาวหนึ่งดาวเนี่ยมันจะไม่มีตัวช่วยเรื่องของดาวสามเนาะเดี๋ยวมาแปะรูปดาวสามไว้ให้ว่าดาวสามเนี่ยมันทำอะไรทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นแบบเป็นดาวสามให้ดูว่าดาวสามเนี่ยมันเล่นยังไงเนาะดาวสามเนี่ยมันจะได้ข้อดีเรื่องของการเก็บ charge point ที่ดีกว่าเยอะมากๆนะการทำให้มันทำให้เรา ดี พี เอส ได้ดีกว่า damage เฉลี่ยมันจะสูงกว่าเนาะ ก็คือเหมือนกันนั่นแหละเริ่มมาก็วงลินเลยทีนี้เนี่ยพอวงลินปั๊บเนี่ยเรากด skill ปั๊บไอตัวชาร์จมันก็จะมาแล้ว แล้วก็ dash ไปสามทีปั๊บกดมาของซาเมียปั่นซาเมียไป เกตจะมาแล้วกลับมาลินอีกนิดหน่อยเก็บเติมเกตไวกว่านะสี่เทียนหลังปั๊บสี่เทียนหลังเอา charge point เติมเต็มอีกแล้ว อ่ะ dash เลย อ่าวงลินหมดปั๊บกดวงลินก่อนอ่ะซาเมียปั่นอีกนิดนึง ไม่เสียเวลา ลินมาแล้วอ่ะ dash ลิน skill ลินนะ สี่เทียนหลัง dash ก่อนมี stack เหลือ อ่ะ skill เทียนหลังอ่ะ อีกนิดนึงอ่ะ ลิน dash สี่เทียนหลัง ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เกจเกจ dash เราหมดเนาะจากวงลินเนี่ยเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะติดและไม่ติด ให้เราสลับเป็นอาวุธ off field เราเนาะเอออาวุธที่เป็นชิ้นรองเราที่ไม่ใช่ลินเนาะเอาออกมานะแล้วทำ dam ด้วยก่อน ให้มันมีสักหนึ่ง dodge ก่อนนะแล้วเราค่อยกลับมาเล่นท่า dodge ของเรา เนี่ยอย่างตอนนี้มันไม่ติดใช่ไหม ก็เล่นพวกท่า charge attack ก็ได้จะเล่นเป็นฮิวก็ได้ อาวุธชิ้นอื่นนี้ก็กดได้เพราะว่าไอตัว dodge เนี่ยมันเป็นตัวสำคัญที่สุดเนาะถ้าเราไม่มี dodge เนี่ยเราเล่นไปมันก็ไม่แรงแหละ เพราะเราเล่นกับ dodge ซะส่วนใหญ่ อ่าเราก็วนไปอ่า dash ติดอ่าติดยังติดอยู่อ่าทำให้หมดหมดปั๊บเปลี่ยน ทำเมียปานนะดิน วงอ่าวงเพิ่มได้วนวง ไปเก็บไป ทำเมียปั่นนิดนึงกด ulti ไปกด skill กด ulti Tianlang มาปั๊บ attack skill dash ยิง ปั่น อ่าตั้งวงไม่วนถ้าวนมันก็สร้างวงนั่นแหละ อ่าตีอ่า dash ตี dash ไม่ติด dash อ่า เมียปาน เป็นลงมา skill dash เห็นไหม อันเนี้ยดาวสามมันจะแตกต่างกันมากเลยตรงที่ไอตัวค่าแกน dash เราจะสูงขึ้นแล้วพอเรา dash สูงขึ้นเนี่ยไอตัว skill เนี่ยมันจะติดง่ายขึ้นเอ้ยไม่ใช่ตัว skill ตัว passive มันจะติดเยอะขึ้นนั่นแหละพอเราได้ dam จาก passive มาช่วยแถมเราเนี่ยมันทำให้ดาวสามเนี่ยมันเป็นหนึ่งในดาวที่ strong มากๆสำหรับตัว Tianlang เนาะ ก็อันเนี้ยเดี๋ยวมันไม่มีมอนเดี่ยวให้ test เราก็ไม่สามารถที่จะ test ให้คุณดูได้นะเพราะว่าไอตัวห้องบอลมันผ่านไปแล้ว เวลาเล่นมอนเดี่ยวเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าชาร์จเราจะเก็บช้าขึ้นถ้าเราสมมุติเรากดท่าไอตัว charge attack เนาะอ่ะก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังทีเดียวเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ moveset Tianlang ที่สอนกันไปก็จะมีดาวหนึ่ง กับดาวสามเนาะไอตัวของดาวหนึ่งดาวสามเนี่ยที่มันต่างกันมันจะต่างกันในการขั้นตอนการเก็บชาร์จ การที่มีดาวหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเสีย field time เพิ่มในการเก็บชาร์จต่างกับที่ดาวสามที่เราสามารถที่จะ ulti ตัวอื่นเพื่อที่จะเก็บชาร์จของไอตัว Dash Attack Tianlang ได้ และทีนี้เนี่ย เอ่อในตัวของการอธิบายคลิปเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงเรื่องการใส่อาวุธชิ้นอื่นนอกจากซาเมียใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เนเมในสล็อตซาเมียแล้วเล่นเหมือนกันได้เลยโครก็เล่นเหมือนกันได้เลยแต่ทีนี้เนี่ยตัวของโครถ้าเราอยากจะ maximize damage เนี่ยให้เรา trigger ตัว backstab ability ก็คือเรา normal หรือกด skill ก็ได้ให้มันติดดาวห้ากับดาวหนึ่งพอติดดาวห้าดาวหนึ่งเนี่ย ตัว crit rate เราจะร้อยใช่ไหมแล้วเราจะมี crit dam เพิ่มตามไอตัวดาวที่มันบอกนั่นแหละ เราค่อยสลับกลับมา Tianlang ulti ลงตุ้มเราก็จะได้การ crit หนึ่งร้อย เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวของ crit damage เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับตัว Tianlang ก็มีประมาณนี้ ใครที่ยังไม่กดแล้วเราเล่น World Comp แนะนำให้มี มันจำเป็นมากสำหรับการเล่นคู่กับเฟนริวเนาะเพราะว่าตัว crit เนี่ย ไม่ต้องเทียบกับตัวอื่นเลยนะ มันแพ้ที่ crit ถ้าจะเอาตัวอื่นมาเล่น มันไม่แพ้ที่เลข dam หรอก แพ้ที่ crit มันไม่ sync กัน synergy กันมันไม่มีหรอก เราจะลำบากเวลาเล่น ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ทุกคน